ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 28 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าต่างชาติออกมาแฉแล้วเขมรเต็มแนวไม่สนโลกครับลุยใส่ร้ายไทยเนี่ยยิงก่อนกับการฟ้องเวทีโลกพร้อมกับยังมีอัปเดตล่าสุดครับกลายเป็นว่าความแตกคนงานนับแสนนั้นใกล้อดตายเต็มทนซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่กองทัพบกออกมาแฉยับเยินกับเขมรว่ายังคงมีความเคลื่อนไหวด้านกำลังพลอยู่และก็อาวุธยุทโธปกรณ์หลายต่อหลายอย่างซึ่งเราสามารถตรวจพบได้เป็นกรณีล่าสุดด้วยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันเพราะเหมือนเขมรจะใช้โอกาสนี้ที่เรากำลังชุลมุนวุ่นวายครับภายในประเทศอยู่เนี่ยขยับเข้ามารุกคืบและก็เต็มแนวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกับทหารแนวหน้าในพื้นที่เนี่ยก็มีการออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะกระแส drop ลงจากเงียบๆลงไปแต่เขมรมาเพียบเลยนะครับก็คือมาเต็มแนวซึ่งก็เป็นภาพถ่ายจากกล้อง night vision นะครับที่จับภาพเขมรได้คือจับมาตั้งนานแล้วนะครับน่าจะจับมาเกือบเดือนได้แล้วนะแล้วเขมรก็ยังอยู่จุดนั้นเติมกำลังพลเข้ามาอยู่เป็นระยะพร้อมกับเดินประชิดเนี่ยมาสู่หน้าแนวแล้ว แล้วประกอบกับถ้าเกิดดูจากภาพต่างๆที่เขมรอัปโหลดลงมาล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นระยะนะโดยเฉพาะภาพที่มีการรวมพลกันมีการยืนแถวกันรวมกลุ่มกันและก็วางแผนต่างๆนานาซึ่งก็ยังมีภาพในปราสาทตาควายด้วยที่นำเอาตัวปราสาทนั้นมาสร้างเป็นฐานที่มั่นทางทหารซะเลยนะครับกระสอบทรายเนี่ยอุดไว้ทุกรูไม่ว่าจะเป็นรูซ้ายรูขวาตรงไหนที่มีรูเนี่ยเขมรอุดไว้หมดเลยในบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับกับอัปเดตล่าสุดออกมานะครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้จักกันดีนะที่เคยมีภาพออกมานะครับว่ามีการแบก RPG เนี่ยมาจี้ใส่ฐานในเราในช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการปะทะกันในห้วง 5 วัน โดยตอนนี้อัปเดตออกมาครับกลายเป็นว่าจ่าสมครกนั้นกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ตั้งแต่มีเหตุปะทะกันรอบแรกครับจนตกลงหยุดยิงกันชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่นั้นมาฐานบริเวณภูผีครับใกล้กับเขาสัตตโสมนั้น โดยเป็นฐานของจ่าสมครกเองที่อายุ 72 ปี ไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะครับทั้งที่จุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะที่บ้าคอนเทนต์ลงรูปกันฉ่ำแต่ว่าไม่มีคลิปหรือว่ารูปจ่าสมครกหลุดมาสักครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยฐานเขมรเองครับในฐานบริเวณภูผีนั้นก็ได้ออกมาโพสต์อะไรลงภาพพร้อมกับบอกว่าคิดถึงพี่ชายและก็นักรบของฉันก็คือจ่าสมครกนั่นเองก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่าตอนนี้จ่าสมครกเองเป็นปุ๋ยไปแล้วบริเวณฐานปฏิบัติการภูผีที่มีการปะทะกับไทยเราซึ่งในช่วงที่มีการปะทะกันเนี่ยก็มีแบบข้อมูลออกมารายงานออกมานะครับว่าเป็นปุ๋ยเนี่ยนับร้อยเลยเพราะว่าตรงนั้น สู้กันหนักเลยใกล้กับเขาสัตตโสมใกล้กับพื้นที่ภูมะเขือนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดที่อัปเดตออกมาครับตามที่มีข้อมูลนะก็คงต้องรอยืนยันอีกรอบนึงอย่างเป็นทางการครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ถือว่าเขมรนั้นเริ่มที่จะออกลายอีกแล้วนะครับไม่สนความจริงฟ้องทูตนานาชาติเนี่ยใส่ร้ายทหารในเรายิงก่อนบริเวณบ้านหนองยาแก้วพร้อมกับยังมีการกล้าอ้างว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดรายที่ 7 นั้นเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าคือแย้งทุกอย่างเลยสำหรับเขมรไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้นจนถึงขั้นทัพบกของเราเนี่ยออกมาตอบโต้ชี้แจงเหมือนกันว่ากรณีของเขมรนั้นบิดเบือนชัดเจนแล้วก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับการวางกำลังของเขมรด้วยในพื้นที่บริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่ 2 เองซึ่งเรื่องนี้นะครับกองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงสู้แล้วว่าเขมรนั้นบิดเบือนข้อเท็จจริงครับทั้งต่อคณะทูตทั้งต่อองค์กรนานาชาตินะซึ่งหลักฐานของเราเนี่ยมันพิสูจน์ได้ชัดเจนมากและก็ประกาศลั่นออกไปครับว่าตอนนี้เราเตรียมกำลังป้องกันแผ่นดินไทยของเราเนี่ยตามกฎการใช้กำลังอย่างเข้มงวดก็กลายเป็นในระหว่างที่ไทยเรากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้อยู่นะครับแต่ว่างูพิษข้างบ้านเนี่ยก็ยังชวนจังหวะกัดไทยไม่เลิกชวนตีชวนเล่นอยู่แบบนั้นโดยสิ่งที่กระทรวงกลาโหมของเขมรนะครับได้กล่าวใส่ร้ายไทยเรานั้นเนี่ยก็มีเนื้อหาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราด้วยเรื่องแรกเนี่ยก็มีการระบุว่าฝั่งไทยเราครับจับกุมทหารกัมพูชาเนี่ยทั้งหมด18นายอย่างผิดกฎหมายอันนี้คือแถกับนานาชาติไปดื้อๆเลยกับเขมรครับแต่ว่าเราก็โต้แย้งเรื่องนี้นะเราบอกว่ามันไม่เป็นความจริงเลยนะครับเพราะทหารกัมพูชาทั้ง18นายเนี่ยได้ยอมจำนนจากการสู้รบในพื้นที่แล้วฝั่งกองทัพไทยเราครับได้ทำการปลดอาวุธควบคุมตัวไว้ภายใต้หลักกฎหมายสากลแล้วในระหว่างควบคุมตัวครับก็ได้มีการดูแลภายใต้หลักมนุษยธรรมและก็เปิดให้ผู้แทนองค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าเยี่ยมได้ตามปกติและก็เปิดเผยอย่างโปร่งใสด้วยจึงไม่ใช่การจับกุมและก็ควบคุมตัวโดยมิชอบตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เขมรบอกว่าไทยเรายิงใส่พลเรือนก่อนในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นอันนี้เราก็ตอบโต้เหมือนกันนะครับเขมรคือกล่าวมาหาเราแบบไม่มีหลักฐานไร้หลักฐานมากๆเราก็ตอบกลับไปว่าอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเหมือนกันนะครับก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นลักษณะที่ฝ่ายกัมพูชาครับเจตนาโจมตีใส่ไทยเราก่อนจากนั้นฝ่ายไทยเนี่ยก็ทำการยิงเตือนไป1รอบเพื่อตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังแล้วหลังจากนั้นที่เรายิงตอบโต้ไปครับก็ยังพบความผิดสังเกตนะที่ฝ่ายกัมพูชายังพยายามใช้ปฏิบัติการข่าวสารโจมตีให้ร้ายและก็สร้างพยานหลักฐานเท็จเนี่ยบิดเบือนใส่ร้ายไทยเราเหมือนเดิมเรียกว่าเป็นการจัดฉากในเวทีต่างประเทศซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญเลยที่เราได้รับการยืนยันจากคณะ AOT ของฝั่งไทยเราเนี่ยบอกว่าทุ่นระเบิดที่เราเหยียบล่าสุดเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่อย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ครับเขมรก็บอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าแล้วไทยเราจัดฉากเหมือนเดิมโอ้โหกลายเป็นว่า ยังปล่อยข่าวเท็จอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็ตอบโต้กลับไปแหละว่าในประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยเราก็ยังคงดำเนินการเหมือนเดิมใน 5 พื้นที่อย่างต่อเนื่องแม้ว่าระยะแรกเนี่ยจะพบการขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชารวมถึงการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ในบางจุดและก็ลอบตัดและขโมยรั้วลวดหนามของฝั่งไทยเราแล้วก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้กับสิ่งที่เขมรใส่ร้ายนะครับทัพบกก็ยังบอกว่ามีทั้งกันบอกว่าทหารพรานไทยเราเนี่ยข่มขืนแรงงานกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดบวกกับการที่จุดประทัดเนี่ยแล้วบอกว่าไทยเรายิงในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอันนี้เราก็ตอบโต้ไปเหมือนกันนะครับเป็นการตอบโต้ล่าสุดเลยแต่ว่าสิ่งที่เราแฉเขมรไปอีกรอบนึงก็คือเขมรตอนนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตรวจพบอย่างต่อเนื่องด้วยทั้งการผลัดเปลี่ยนกำลังปรับที่ตั้งและก็ขยับอาวุธจำนวนหลายจุดซึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในฝ่ายความมั่นคงของไทยเรานะครับที่ตอบโต้เขมรไปนะแย้งมาแบบไหนเราก็ตอบโต้ไปแบบนั้นแล้วตอบโต้ไปทีละช้อยทีละข้อพร้อมกับใส่เหตุผลประกอบไปด้วยหลักฐานประกอบไปด้วยแต่ที่ผมสนใจเนี่ยก็คือการปรับกำลังของเขมรนะครับและก็การขยับอาวุธเนี่ยจำนวนหลายจุดซึ่งเราไม่รู้เลยนะครับว่าเขมรจะขยับอาวุธไปอยู่ตรงจุดไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควายเอ่ยภูมะเขือเอ่ยช่องอันม้าหรือแม้แต่ช่องบกนะครับที่เราต้องระวังกันเป็นอย่างดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการอัปเดตครับจากบริเวณแนวชายแดนของไทยเราก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับกับสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งเรายังไว้ใจเขมรไม่ได้จริงๆนะครับรอบนี้เอาเรามาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับกลายเป็นว่าต่างประเทศเนี่ยตบหน้าเขมรอีกรอบนึงครับแล้วก็ออกมาหั่นคาดการเศรษฐกิจกัมพูชาที่อาจจะลดลงมากกว่า 4% ในปีหน้าด้วยหลังจากที่มีการปะทะกับไทยเราซึ่งก็เป็นสำนักข่าวต่างประเทศเลยครับที่ออกมารายงานว่าตอนนี้เขมรนั้นทรุดอย่างหนักและก็มีผลกระทบจากหลายปัจจัยรวมถึงความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนกับฝั่งไทยเราทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลดฮวบลงเยอะมากและก็กิจกรรมการเงินซบเซาจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ในปี 67 ครับเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยมีการเติบโตถึง 6% นะครับแล้วในช่วงต้นปีของปี 68 เนี่ยในช่วงที่ยังไม่ปะทะกับไทยเรานะครับเติบโตมาถึง 6.8% นะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ปะทะแนวชายแดนเกิดขึ้นนะครับกลายเป็นเขมรนั้นอดอยากมากกว่าเดิมเศรษฐกิจจากที่กำลังโตก็ลดลงมาถึง 4% นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่ 4% เท่านั้นซึ่งก็เป็นผลเสียมาจากการสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวแรงงานส่งกลับประเทศนอกจากนี้ก็ทำให้หนี้ภาคเอกชนของเขมรครับอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมากๆหนี้เสียเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับความอ่อนแอในการกำกับดูแลธรรมาภิบาลแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินของเขมรด้วยอันนี้เป็นสื่อต่างประเทศนะครับที่เป็นสื่อแรกที่ออกมาพูดถึงเขมรว่าตอนนี้ทรุดอย่างหนักอีกสื่อหนึ่งครับที่ทำเอาเขมรรับความจริงไม่ได้เลยกลุ่มสิทธิมนุษยชนครับที่ออกมาบอกว่าแรงงานเขมรเนี่ยที่กลับจากไทยเรากลายเป็นว่า นับแสนคนนะใกล้ที่จะอดตายมากยิ่งขึ้นโอ้โหนี่ไม่ใช่สื่อจากไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นสื่อจากต่างประเทศนะแต่เขมรก็ยังไม่ยอมรับพร้อมกับบอกว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดเพราะตอนนี้แรงงานกัมพูชานั้นมีงานรองรับหลายตำแหน่งซึ่งก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าแรงงานที่เดินทางกลับเนี่ยได้รับความช่วยเหลือต่างๆนานาครับรวมถึงเข้าศูนย์รับรองมีบริการขนส่งพากลับจังหวัดบ้านเกิดช่วยแบกข้าวของฟรีมอบน้ำดื่มฟรีรวมถึงอำนวยความสะดวกและก็จัดเทศกาลเนี่ยจ้างงานไปแล้ว577 ครั้งแล้วเขมรอ้างว่ามีแรงงานเนี่ยมากกว่า 280,000 คนที่ได้ทำงานในภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการและก็ยังมีตำแหน่งว่างอีกราว 80,000 ตำแหน่งซึ่งก็ยังมีการต่อว่ามนุษยชนด้วยนะครับบอกว่าการค้นพบการแบบนำข้อมูลข่าวสารของกลุ่มนี้เนี่ยไม่เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์และก็ไม่อาจยอมรับได้เพราะรายงานดังกล่าวเนี่ยพึ่งพิงเพียงแค่แรงงาน56 คนเท่านั้นและก็อ้างว่าไม่สามารถเป็นตัวแทนของแรงงานมากกว่า 90,000 ชีวิตของเขมรได้ที่กลับจากฝั่งไทยเราแล้วที่เป็นพีคไปกว่านั้นครับเขมรก็เรียกร้องนะให้สำนักข่าวต่างประเทศนั้นเปิดเผยข้อมูลของผู้ให้สัมภาษณ์เพื่อที่ทางเขมรเองจะได้ติดต่อไปและก็มอบความช่วยเหลือให้งานคนเหล่านั้นโอ้โหโลกสวยมากนะครับถ้าเกิดว่าเปิดข้อมูลไปทั้ง56 คนเนี่ยตายอย่างเขียดแน่นอนครับพอพูดแบบนี้แล้วเหมือนเขมรเขาจะกลิ้วมากๆนะว่าเฮ้ยไม่จริงนะฉันไม่ได้แบบอดอยากขนาดนั้นแต่ไม่ยอมรับความจริงนะครับทะลักเข้ามาไทยเนี่ยเป็นว่าเล่นเราเองก็จะเอาไม่อยู่อยู่แล้วนะครับคือทะลักเข้ามาเยอะมากแล้วแรงงานที่ทะลักเข้ามาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอดอยากไม่มีงานทำงานเงินน้อยสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันก็น้อยลงไปตามถ้าเกิดว่าเป็นรายงานจากฝั่งไทยเราเป็นรายงานจากเขมรเองมันก็คงไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับแต่นี่เป็นรายงานจากต่างประเทศนะที่พูดพร้อมกันเลยกับ2สื่อ2สำนักนะครับบอกว่าเขมรนั้นใกล้อดอยากใกล้อดตายครับกับแรงงานพร้อมกับพิษเศรษฐกิจคิดผิดมาปะทะกับไทยเราเนี่ยเสียหลายเด้งเยอะมากกับเขมรเองแต่ว่าตอนนี้ฮุนเซนก็ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะครับยังมุ่งหมายที่จะมาล้ำดินแดนไทยเรามาเอาดินแดนไทยเราเหมือนเดิมซึ่งเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันกับกรณีปัญหาบริเวณแนวชายแดนของไทยเรานะครับก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะว่าเขมรจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกันบ้างเพราะเสริมทัพเนี่ยแน่นเหลือเกินนะครับรวมถึงถนนส่งเสบียงต่างๆเนี่ยเขมรมีพร้อมรู้สึกว่าจะพร้อมแบบเยอะมากด้วยก็คงต้องติดตามและก็เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็